ชาวสิงห์นะคะจะมีดาวอังคารโคจรมาทับลัคนานะคะตั้งแต่วันที่ 6 มิถุนายนนะโดยดาวอังคารจะอยู่ตรงข้ามกับดาวราหูนะคะถือเป็นคู่ที่เกิดความสัมพันธ์ทางดวงดาวเกิดขึ้นก็คือดาวอังคารและราหูนั่นเองส่งผลอย่างไรกับชาวสิงห์ในช่วง 6 มิถุนาถึง 27 กรกฎาคมไปอัปเดตกันได้ผู้ที่รับฟังคลิปนี้ได้คือผู้ที่ลัคนาราศีสิงห์หรือผู้ที่เกิดช่วง 15 สิงหาคมถึง 14 กันยายนก็รับฟังได้หรือคำนวณแบบใดก็ตามแล้วเป็นราศีสิงห์ก็รับฟังเป็นแนวทางได้หากสนใจเรื่องดวงดาวการพยากรณ์ดวงแบบไทยๆฝากกดติดตามนะคะดาวอังคารนะคะเป็นดาวตัวแทนเรื่องสุภะและพันธุของชาวสิงห์นะคะหมายความถึงเรื่องความเจริญก้าวหน้าเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่เรื่องครอบครัวสินทรัพย์ต่างๆนะคะโคจรมาทับลัคนานะที่ผ่านมาก็จะอยู่ในภพเรือนวินาศนะคะแล้วก็โคจรผิดปกติยาวนานทำให้ชาวสิงห์ก็จะมีปัญหาบางประการเกิดขึ้นเกี่ยวข้องกับเรื่องความก้าวหน้าเรื่องทิศทางเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะคะในวันที่ 6 มิถุนายนก็โคจรเดินหน้าเข้าสู่การทับลัคนาชาวสิงห์ซึ่งในรอบนี้นะคะมีราหูรออยู่ตรงกันข้ามนะทำให้เกิดดวงดาวคู่นี้ขึ้นก็คืออังคารและราหูนะคะสำหรับข้อแรกนะคะชาวสิงห์ก็จะได้รับอิทธิพลจากดาวอังคารนะก็คือเรื่องราวของผู้หลักผู้ใหญ่ที่โคจรมาทับตัวตนนะคะช่วงนี้ชีวิตก็จะเกิดการแอคทีฟขึ้นนะจากเรื่องงานการที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่มากขึ้นอยู่ใกล้ชิดเจ้านายนะคะเป็นความหมายเชิงความก้าวหน้าทิศทางชีวิตนะคะที่ผ่านมาอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะเนื่องจากดาวก็โคจรผิดปกติยึกยักนะคะทำให้ช่วงนี้ชาวสิงห์จะมีทิศทางชีวิตที่ชัดเจนมากขึ้นนะซึ่งหมายถึงเรามองเห็นโอกาสนะคะมีจังหวะการตัดสินใจหรือหลายสิ่งรอบตัวที่คลุมเครือไม่ชัดเจนช่วงนี้ก็จะเริ่มชัดเจนมากขึ้นนะคะสำหรับดาวอังคารก็จะโคจรเกี่ยวข้องกับราหูฝั่งตรงข้ามก็เกิดเป็นคู่ธาตุลมนะคะคู่นี้ทำให้เกิดความปุบปับฉับพลันได้ดังนั้นชาวสิงห์ช่วงนี้ถือว่า เกิดความรวดเร็วนะในความเป็นธาตุลมก็คือเป็นช่วงเดินทางบ่อยได้นะคะเริ่มตั้งแต่ 6 มิถุนายนไปนะคะเป็นช่วงที่มีลูกค้าเข้ามาหรือคู่สัญญานะหรือการงานก็เกิดความรวดเร็วปุบปับฉับพลันขึ้นมาได้เช่นจังหวะมีก็มีมาไม่มีปี่มีขลุ่ยนะคะมีเรื่องราวของการคืบหน้าเชิงการงานเข้ามาได้เช่นกันเป็นความหมายเรื่องราวของคู่ครองได้นะคะดังนั้นช่วงนี้ภารกิจของชาวสิงห์เกี่ยวข้องสัมพันธ์กับคู่ครองมากขึ้นนะบางทีเป็นภารกิจด่วนนะคะเรื่องราวของคู่ครองนะที่จะต้องสัมพันธ์กับชาวสิงห์มากขึ้นนะเรียกว่ามันมีความกระตุ้นมาจากเรื่องทางฝั่งคู่ครองทำให้ชาวสิงห์ก็จะมีภารกิจแบบรีบด่วนได้นะคะสำหรับชาวสิงห์ดาวอังคารและราหูนะคะก็ส่งผลดีกับเรื่องความรวดเร็วนะจังหวะที่บางทีจะได้ลาภได้เงินได้งานก็มีมาแบบที่เราไม่คาดคิดนะคะชาวสิงห์จะได้รับอิทธิพลจากดาวอังคารนะคะก็คือเรื่องความวู่วามใจร้อนช่วงนี้จิตใจจะนักเลงเป็นพิเศษนะคะกล้าได้กล้าเสียพร้อมบวกนะทำให้ชาวสิงห์ช่วงนี้บางทีก็จะมีลักษณะความขัดแย้งเกิดขึ้นได้ง่ายดังนั้นเป็นช่วงที่ควบคุมอารมณ์คำพูดต่างๆด้วยนะคะ สำหรับในข้อต่อมานะคะเป็นช่วงเวลาที่ดาวประจำตัวถือว่ากำลังจะโดดเด่นนะเนื่องจากดาวอาทิตย์จะโคจรเป็นราชาโชคในวันที่15นะคะดังนั้นครึ่งเดือนหลังก็มีดาวหลายดวงในภพลาภะชาวสิงห์ก็จะมีโชคเกิดขึ้นกับตัวตนได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความโดดเด่นนะจากการประกวดแข่งขันประมูลแย่งชิงนะเรียกว่าหากเราอยู่ในแวดวงการงานการค้ามันก็จะมีโอกาสดีๆเข้ามานะคะราชาโชคแปลว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองนะมีโชคลาภจากเรื่องของตัวตนนะเช่นการสื่อสารการเจรจาดังนั้นช่วงนี้อย่างที่เน้นว่าเรื่องคำพูดนะบางทีพูดดีมีวาทศิลป์ก็ได้ลาภพูดจาไม่ดีปากไม่ดีนะคะก็ทำให้เราไม่ได้งานนะหรือบางทีก็ขัดแย้งกับผู้ใหญ่ได้ถือว่าช่วงนี้คำพูดหลายๆอย่างของชาวสิงห์ส่งผลกับอนาคตได้นะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวเชิงการเงินของชาวสิงห์นะคะก็จะอยู่ในภพเรือนสุภะด้วยนะในช่วงครึ่งหลังนะคะดังนั้นดาวทั้งเรื่องเงินเรื่องลาภผลเรื่องตัวตนนะไปอยู่ในภพเรือนลาภผลชาวสิงห์จึงมีโอกาสได้หยิบจับรับเงินนะคะได้เซ็นสัญญาได้มีคอนแทคใหม่ๆหรือประสบความสำเร็จเชิงการวิ่งเต้นเอกสารต่างๆในช่วงตั้งแต่วันที่15มิถุนายนไป1เดือนนะคะอย่างไรก็ตามนะคะชาวสิงห์จะยังมีดาวพระเกตที่อยู่ในภพเรือนวินาศนะมันก็จะมักกระตุ้นเรื่องราวศัตรูบ้างนะคะบางทีก็มีอุปสรรคในเชิงการงานแก้ปัญหาเฉพาะหน้าซึ่งมันก็จะครอบคลุมชีวิตของชาวสิงห์ในช่วงนี้ด้วยเช่นกันนะก็คือ หลายสิ่งมาก็รีบๆร้อนๆนะคะทำให้เราต้องใช้สมาธิสูงความรอบคอบก็ต้องมีมากนะคะเป็นช่วงที่เรื่องราวรอบตัวบางทีเกิดขึ้นรวดเร็วบางทีเป็นเชิงบวกก็ได้บางทีเป็นความเปลี่ยนแปลงเชิงการงานการค้ากฎเกณฑ์กฎระเบียบทำให้ต้องปรับตัวเยอะถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดาวพระเกตุกระตุ้นให้ชาวสิงห์นะคะมักมีปัญหาไม่คาดคิดเข้ามาได้สำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเนื่องด้วยดาวหลายดวงช่วงนี้จะมีแง่มุมทั้งบวกและลบนะคะในข้อสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องเตือนใจสำหรับชาวสิงห์นะคะด้วยความที่เป็นคู่ธาตุลมนะคะและเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับเรื่องการคบหาช่วงนี้ระมัดระวังเรื่อง อารมณ์หึงหวงนะหรืออะไรที่เป็นเชิงความรักที่สลับซับซ้อนนะคะเป็นจังหวะที่การคบหาของชาวสิงห์ไม่ว่าจะเป็นเชิงสังคมการงานความรักเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วได้นะเช่นจังหวะเจอคนถูกใจก็จะพัฒนาความสัมพันธ์รวดเร็วนะคะในขณะเดียวกันกระตุ้นเชิงคู่กรณีได้นะทำให้เกิดอยู่ดีๆก็ไม่ชอบหน้ากันขึ้นมานะหรือว่า เรื่องราวบานปลายได้จากเรื่องราวความขัดแย้งนะคะแต่ก็เหมาะสมดีนะคะกับช่วงนี้หากใครกำลังเดินทางไกลนะคะปลีกวิเวกนะคะหรือว่าไปพักผ่อนเปลี่ยนบรรยากาศหาแรงบันดาลใจใหม่ๆนะถือว่ามุมนี้ค่อนข้างส่งเสริมนะคะ ดาวอังคารเป็นดาวแรงๆนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของอุบัติเหตุนะคะช่วงนี้ชาวสิงห์ระมัดระวังทั้งการเดินเหินนะคะจะเดินทางไกลหรือไปไหนมาไหนถือว่าต้องใจเย็นๆนะเพราะก็มีแนวโน้มอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆได้ง่ายนะคะในช่วง 6 มิถุนายนถึง 27 กรกฎาคมนะคะดวงดาวกระตุ้นให้ชาวสิงห์มีอารมณ์อยากจบบางอย่างนะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่อดทนมานานไปต่อไม่ได้หรือมันมีเหตุให้เราต้องตัดสินใจทางเลือกได้นะเนื่องจากดาวพฤหัสช่วงนี้ก็ยังคงอยู่ในภพลาภะด้วยความหมายของเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะ ชาวสิงห์นะคะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับเรื่องลูกหลานบริวารได้นะไม่ว่าจะเป็นความเปลี่ยนแปลงนะคะความก้าวหน้าบางอย่าง หรือชาวสิงห์ก่อเกิดงานพิเศษ งานอดิเรกนะคะหรือสิ่งที่สนใจนอกเหนือจากสิ่งที่ทำประจำเกิดขึ้นได้นะอันนี้ก็เป็นแง่มุมบวกนะคะโดยเฉพาะในช่วงครึ่งหลังมิถุนายนไปนะเป็นเรื่องราวดีๆของชาวสิงห์ที่จะมีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ลาภผลนะคะนอกจากนี้ดาวประจำตัวที่เป็นราชาโชคก็ส่งผลกับความโดดเด่นนะเช่นคนไม่ชอบเราก็มีแต่คนที่สนับสนุนเราให้ความเกื้อหนุนผลักดันนะในสังคมก็มีอยู่นะคะนอกจากนี้เป็นความโดดเด่นโชคดีที่มาจากตัวตนไม่ว่าจะเป็นความสามารถผลงาน ความโดดเด่นในเชิงสังคม ก็โดดเด่นเช่นกันในช่วง 15 มิถุนายนไปนะคะกับชาวสิงห์นะคะ ดาวราหูที่โคจรย้ายเมื่อเดือนพฤษภาคมก็เล็งลัคนาส่งผลกับเรื่องการคบหานะเพราะมันเป็นภพเรือนเกี่ยวข้องกับเรื่องปฏิสัมพันธ์นะคะเรื่องอะไรที่เกี่ยวข้องกับคนอื่นๆรอบตัวนะบางทีก็จะชักนำพาคนที่แปลกๆคนสีเทาๆนะคะอะไรที่ไม่ชัดเจนเข้ามาบ่อยนะรวมไปถึงก็ชักนำพาเรื่องราวผู้อุปถัมภ์มาได้เหมือนกัน โดดเด่นประเภทต่างวัยนะคะต่างชาติต่างภาษาหรือคนมีตำหนิ หรือคนที่มีลักษณะแปลกๆได้นะหากเราคบแล้วรู้สึกว่ามีประโยชน์นะคะหรือว่าช่วยแบ่งเบาบางอย่างของเราได้นะอันนี้ก็ถือว่ามันเป็นผลดีนะแต่หากคบแล้วรู้สึกร้อนอกร้อนใจช่วยเหลือไม่ค่อยได้นะคะอยู่ให้ห่างๆไว้นะเนื่องจากราหูก็ชักนำทั้งเรื่องคนดีแล้วก็คนไม่ดีเข้ามาก็ขอให้ชาวสิงห์นะคะได้รับโชคลาภโชคดีจากดาวราชาโชค ซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะคะช่วงนี้ควบคุมอารมณ์ระมัดระวังคำพูดนะคะก็จะทำให้ชาวสิงห์มีโอกาสได้รับลาภผลในช่วงครึ่งเดือนหลังมิถุนายนที่ดาวไปรวมตัวกันอยู่ในภพลาภะหลายดวงนะคะแล้วพบกันได้ใหม่กับเรื่องราวเกี่ยวข้องกับดวงดาวในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ